ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาแจกโค้ดฟรีๆแล้วก็จะมาอัปเดตโค้ดฟรีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของโค้ดคูณ EXP โค้ดรีสแต็กนะครับแล้วก็โค้ดเงินนะ แจกโค้ดสุ่มไก่ตันฟรีดูคลิปนี้ให้จบห้ามข้ามนะครับทุกคนสุ่มไก่ตันเว็บนุกเกอร์โซนจดทะเบียนการค้าเป็นที่เรียบร้อยไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะครับเข้าสินค้ามาสุ่มไก่ตันเผ่าวี4แค่ราคา 50 บาทได้รหัสแน่นอน 100% กดสั่งซื้อสินค้าตรงนี้ได้เลยนะครับได้ไก่ตันมาแล้วนะครับผมแล้วเราก็มีเผ่าวี4จริง ๆ ด้วยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับว่าโคตรคุ้มเลยนะครับเนาะมีเผ่าไซบอกนะครับแล้วก็มีโมจิตื่นด้วยนะครับดาบคู่โอเด้งแค่ 50 บาทเท่านั้นนะครับเนาะแถมร้านยังมีขายไก่ตันเผ่าวี4ครบทุกเผ่านะครับไก่ตันโมจิตื่นนะครับราคาโคตรถูกนะครับเนาะถ้าคนไหนอยากซื้อนะครับตามเข้าลิงก์ใต้วิดีโอนี้มาเลยนะครับโคตรดีโคตรคุ้มนะครับเนาะตามมาได้เลยครับและวันนี้ก็คือพิเศษสุดๆเลยนะครับจะมีการแจกผลปีศาจแบบฟรีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผลธรรมดาหรือว่าผลถาวรก็มีแจกนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของผลปีศาจฟรีๆนะครับก็ต้องดูคลิปไปเลยนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับจะแจกแบบฟรีๆเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่แบบว่าอยากได้เนี่ยนะครับเนาะถ้าอยากได้ก็ต้องดูคลิปนี้เลยนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับแจกกันแบบคุ้มๆเลยนะครับพี่รับประกันเลยนะครับเนาะว่าดูคลิปนี้จบนะครับเนาะจะได้ของฟรีกลับบ้านแน่นอน 100% นะครับเนาะก็จะเบามาเลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของต่างๆนะครับหรือว่าอยากได้นะครับในส่วนของใหม่ๆนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับพี่จะมาอัปเดตให้ดูด้วยนะครับว่ามีอะไรใหม่เข้ามาบ้างนะครับแล้วก็มีอะไรบ้างนะครับที่แบบว่ากำลังจะเข้ามานะครับเนาะแต่ก่อนอื่นนะครับใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับพี่ขอแจกผลปีศาจถาวรหน่อยละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของผลปีศาจถาวรนะครับก็คือถ้าคลิปนี้มีคนดู 9,000 คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของผลปีศาจถาวร1ผลแบบฟรีๆนะครับจะเป็นการสุ่มคอมเมนต์แจกนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามใหม่หรือว่าผู้ติดตามเก่านะครับเนาะก็สามารถนะครับเนาะก็คือรับได้ทั้งหมดแน่นอนนะครับเพราะว่าพี่จะให้ระบบ AI เป็นคนสุ่มนะครับเนาะพี่ไม่ได้สุ่มเองนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะโดนใครพี่จะทักหาเองนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับถ้าอยากได้นะครับก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของฟรีๆเนี่ยนะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอยากได้ในส่วนของฟรีๆนะครับเนาะก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าก่อนอื่นเรามาแจกโค้ดกันเลยดีกว่านะครับก็คือสำหรับโค้ดนะครับพี่จะขึ้นให้ด้านบนแบบนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนอยากใส่นะครับก็ดูด้านบนประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ขึ้นให้นะครับเรียบร้อยนะครับเนาะโค้ดแรกนะครับก็เป็นทางด้านของโค้ดคูณ XP นะครับเนาะสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับก็เป็นโค้ดคูณ XP นะครับเนาะก็อาจจะมีทั้งโค้ดเก่าแล้วก็โค้ดใหม่นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากใส่นะครับหรือว่ายังไม่เคยใส่นะครับก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับอันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งโค้ดนะครับก็สามารถไปใส่กันได้นะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้อยากใส่นะครับเนาะก็คือวันนี้พี่เอามาฝากแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็โค้ดตัวนี้นะครับก็เป็นทางด้านของโค้ดคูณ XP เหมือนกันนะครับเนาะก็ สามารถกดใช้ได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยครับน้องๆแล้วก็โค้ดตัวนี้นะครับก็เป็นทางด้านของโค้ดคูณ XP นะครับเนาะนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของโค้ดคูณ XP 20 นาทีนี่นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับกดใช้ได้เลยนะครับเนาะก็จะได้มา1ชั่วโมงแล้วนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับก็เป็นทางด้านของโค้ดตัวนี้นะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโค้ดคูณ XP เหมือนกันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็กดใส่แบบนี้ได้เลยนะครับก็ได้มา1ชั่วโมงนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะกับ20นาทีนะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็เป็นทางด้านโค้ดตัวนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าโค้ดตัวนี้นะครับก็เป็นโค้ดยารักษานะครับแล้วก็ต่อมาก็เป็นทางด้านโค้ดตัวนี้นะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโค้ดคูณ XP นะครับเนาะนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณเลยครับเนาะก็ใช้ไปได้เลยนะครับเนาะโค้ดตัวนี้นะครับก็ยังใช้ได้อยู่นะครับแต่ก็รีบใส่วันนี้แล้วกันนะครับถ้าไม่ใส่วันนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าโอกาสจะหมดแล้วนะครับเพราะว่าโค้ดนะครับเนาะใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับแล้วก็ต่อมาก็เป็นทางด้านโค้ดตัวนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับตอนนี้พี่ได้มา2ชั่วโมงกับ16นาทีแล้วนะครับเรียกได้ว่าได้เยอะจัดๆเลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับก็เป็นทางด้านโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ไปใส่ได้เลยนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็สามารถไปใส่กันได้นะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเอาไปใส่ได้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ใน2โค้ดฟรีๆนี่นะครับเนาะเรียบร้อยนะครับก็ได้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็โค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านโค้ดคูณ XP เหมือนกันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากใส่อยากได้นะครับเนาะก็ใส่ได้แล้วนะครับตอนนี้พี่ได้มา3ชั่วโมงแล้วนะครับพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าโคตรสุดเลยนะครับแล้วก็โค้ดตัวนี้นะครับเนาะอาจจะยาวนิดนึงนะครับแต่ก็ใส่ได้เหมือนเดิมนะครับเนาะก็เป็นทางด้านโค้ดคูณ XP นะครับเนาะก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็เป็นโค้ดคูณ XP 20 นาทีนะครับแล้วก็ต่อมาก็เป็นทางด้านโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นโค้ดตัวนี้เลยครับก็สามารถไปใส่กันได้นะครับเนาะนี่เลยนะครับก็เป็นแบบนี้เลยนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับก็เอาไปใส่กันได้เลยนะครับก็เป็นทางด้านโค้ดคูณ XP นะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็เป็นทางด้านโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็สามารถเอาไปใส่กันได้นะครับเนาะสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าโค้ดสุดแน่นอนนะครับเนาะโค้ดแบบนี้หายากแล้วนะครับก็ได้มา4ชั่วโมงแล้วนะครับเนาะตอนนี้นะครับผมเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเหลือเยอะมากนะครับเนาะแล้วก็ปัจจุบันนะครับเนาะบางโค้ดก็หมดอายุไปแล้วนะครับถ้าไม่ใส่วันนี้นะครับเนาะก็อาจจะมีโค้ดอื่นๆนะครับที่หมดอายุตามกันไปนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยครับเนาะก็รีบไปใส่กันหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็อีกหนึ่งโค้ดนะครับเนาะสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นโค้ดแบบนี้เลยนะครับเนาะก็สามารถไปใส่กันได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากใส่โค้ดนะครับเนาะก็เอาไปใส่กันได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากใส่นะครับเนาะตอนนี้พี่ได้มา4ชั่วโมงกับ54นาทีแล้วนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะได้มา5ชั่วโมงแล้วนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดนะครับสำหรับเรื่องโค้ดนะครับเนาะก็เอาไปใส่อีกแล้วกันนะครับเนาะสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าโค้ดจะอยู่ด้านบนนะครับเนาะรีบมาไปใส่ได้เลยนะครับก็ได้มา5ชั่วโมงกับ43นาทีนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่า ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะสำหรับเรื่องโค้ดนะครับก็จัดไปต่อเลยแล้วกันนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้เยอะจริงๆนะครับเนาะนี่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านของโค้ดนะครับเนาะคุณไม่ใช่คูณ XP นะครับเนาะก็คือเป็นโค้ดรีสแต็กนะครับเนาะแล้วก็อันนี้นะครับเนาะก็เป็นโค้ดรีสแต็กอีกหนึ่งโค้ดนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะโค้ดตัวนี้จะเป็นโค้ดใหม่เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสามารถใส่ได้แน่นอน 100% นะครับเนาะนี่เลยนะครับก็ได้มาอีกหนึ่งอันนะครับเนาะก็เป็น2อันนะครับสำหรับโค้ดรีสแต็กนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็มาดูโค้ดเงินกันบ้างนะครับสำหรับโค้ดเงินนะครับเนาะก็พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้มีโค้ดเงินมาแจกด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้โค้ดเงินนะครับเนาะก็ยังเป็นโค้ดเก่าอยู่นะครับเนาะสำหรับโค้ดเงินนะครับก็ยังไม่มีโค้ดใหม่ที่อัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็หนึ่งเลยก็เป็นทางด้านโค้ดตัวนี้นะครับเนาะสำหรับโค้ดเงินนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าโค้ดสุดเลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านโค้ดตัวนี้นะครับสำหรับโค้ดเงินนะครับเนาะก็เอาไปใส่กันได้เลยนะครับเนาะสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับก็เป็นโค้ดเงินนะครับเนาะก็ไปได้แค่2เบลีเท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะก็ยังกดใส่ได้อยู่นะครับแล้วก็อันนี้ได้แค่1เบลีนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าก่อนที่จะไปแจกผลปีศาจฟรีนะครับเนาะก็คือพี่ขอซูมผลปีศาจสักหนึ่งทีแล้วกันนะครับเนาะก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับเนาะมาดูแล้วกันนะครับว่าพี่จะได้อะไรนะครับจังหวะนี้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือเดี๋ยวพี่จะแจกให้แล้วกันนะครับแต่ตอนนี้ขอซูมผลสักหนึ่งผลแล้วกันนะครับก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับเนาะเรียบร้อยนะครับตอนนี้ได้ผลปีศาจมาแล้วนะครับมาดูนะครับว่าพี่จะได้ผลอะไรนะครับเนาะโอ้โหได้ผลนี้นะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะก็ไม่ได้เกลือเท่าไหร่นะครับเนาะสำหรับผลนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะผลนี้ก็ไม่ได้เกลือเท่าไหร่นะครับก็สามารถเล่นได้อยู่นะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับแต่พี่มีแล้วนะครับเนาะก็เลยแบบว่าจะทิ้งละกันนะครับเนาะเพราะว่าเอาไว้ก็ไม่มีค่านะครับมาเรามาแจกผลดีกว่านะครับเนาะก็คือวันนี้ที่พี่จะแจกนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าพี่จะแจกนะครับเนาะก็คือหนึ่งเลยนะครับผลที่จะแจกนะครับก็จะมีทางด้านของผลพระผลเสือนะครับเนาะที่พี่จะแจกวันนี้นะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของผลฟรีนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะหนึ่งเลยนะครับก็เอาไปเลยในส่วนของผลพระนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็เป็นผลพระตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนอยากได้นะครับเนาะก็คือถ้าอยากได้นะครับก็ พิมพ์มาได้เลยนะครับว่าอยากได้ผลพระนะครับเดี๋ยวพี่จะให้ไอสุ่มให้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอยากได้ก็ต้องทำตามกติกาด้วยนะครับก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับทิ้งชื่อเฟซหรือว่า ID Line ก็ได้นะครับเนาะให้พี่เข้าไปดูได้หรือว่าเช็คได้นะครับว่ากดไลค์กดแชร์จริงหรือเปล่านะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะให้พี่ติดต่อหาได้หนึ่งช่องทางแล้วกันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ในส่วนผลปีศาจฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็จะมีผลเสือตัวนี้นะครับเนาะถ้าอยากได้นะครับเนาะก็คือพิมพ์คำว่าผลเสือได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปหน้านะครับถ้าคลิปนี้ถึงนะครับเดี๋ยวพี่จะมาแจกให้ละกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะพี่ขอสัก 5,000 คนดูแล้วกันนะครับเนาะเดี๋ยวพี่สุ่มแจกแล้วกันนะครับ2ผลเลยนะครับเนาะถ้าถึง 5,000 คนดูเดี๋ยวพี่แจก2ผลให้เลยละกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับยังไม่ได้กดไลค์ยังไม่ได้กดแชร์นะครับก็ฝากกันด้วยละกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ละกันนะครับเนาะมา คลิปนี้นะครับเนาะก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับวันนี้นะครับพี่ก็มาแจกทั้งโค้ดนะครับเนาะแล้วก็มาแจกทั้งผลปีศาจนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ในส่วนผลปีศาจฟรีๆนะครับเนาะในส่วนของโค้ดใหม่ๆนะครับเนาะวันนี้นะครับพี่ก็มาอัปเดตนะครับช่วงนี้ก็ไม่มีโค้ดใหม่เลยนะครับเนาะส่วนมากจะเป็นโค้ดเก่านะครับพี่ก็เลยแบบว่ามาอัปเดตให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่ายังมีโค้ดไหนบ้างนะครับที่แบบว่ายังใส่ได้อยู่นะครับยังมีโค้ดไหนนะครับที่ยังไม่ได้ใส่นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่ามี 20 กว่าโค้ดเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่ได้ใส่โค้ดไหนนะครับเนาะก็สามารถไปใส่กันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับเนาะก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับก็เป็นทางด้านของคลิปวันพรุ่งนี้หรือว่าคลิปตอนเย็นวันนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย